ครับผมสวัสดีครับ พอปุกลิก Channel ครับผมกสิมาลง แนวทางของรัฐบาลให้น้องพี่น้องปองปายทุกคนครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ กะ ที่มีอยู่สามคู่พี่น้อง หนึ่งเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ดับเก้าบนล่างครับ ดับเก้านะครับบนล่างครับผม <coughs> เอาเป็นเพียงแนวทางพี่น้องปองปายทุกคนครับมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องครับแค่แนวทางนะครับ รัฐบาลวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พ่อปุกลิก Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้องปองปายเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อปุกลิก Channel ครับผมเอาแนวทางมาแบ่งปันพี่ปันน้องครับกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจครับผม วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมกสิมีอยู่ สามคู่พี่น้อง หนึ่งเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ครับดับเก่าบนล่างพี่น้องวิ่งเจ็ดฟันเจ็ดด้วยครับ วิ่งเจ็ดฟันเจ็ดนะครับเม็ดเดียวเจ็ดครับผม กะ เป็นแค่แนวทางพี่น้องไปมากระจัดคัดกระพานครับ ให้เป็นแค่แนวทางนะครับ ฟันเม็ดเดียวสิบเจ็ดครับผม เม็ดเดียวสิบเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดครับผม เป็นแค่แนวทางพี่น้องมากระจัดคัดกระพานครับ เลขละไออัน แนวทางของรัฐบาลพี่น้องออกเป็นวันพฤหัสครับผม ออกเป็นวันพฤหัส วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ออกเป็นวันพฤหัสพี่น้อง กะหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ฟันไปที่สิบเจ็ดพี่น้องหนึ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดหลุดเจ็ดครับ พอปุกลิก Channel ครับผมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่พี่น้องผู้ใด ในเบิ้งกะสิหูเสียนครับว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับเพราะว่า มีไผหูหรอกครับว่าเลขมันสิออกตัวใดพี่น้องเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางครับผมเอามาแบ่งปันพี่ปันน้องครับผม แล้วแต่ผู้ใดมักครับมักกะจัดคัดกะพานครับผม ก็ลงไปแล้วครับ คลิปหนึ่งแล้วพี่น้อง ลงให้พี่น้องเบิ่งละคลิปหนึ่งครับ <coughs> ก็หลุดไปสองงวดครับผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องมันหลุด ก็ ผิดพลาดแน่ก็เป็นเรื่องของธรรมดาครับ ถือแน่เขานำครับผม งวดงวดนี้มั่นใจครับผมก็คิดว่านาซิมาครับสิบเจ็ดพี่น้อง ก็มักสิบเจ็ดครับผม เม็ดเดียวตัวเดียวครับ วิ่งให้เจ็ดหลุดเจ็ดฟันเจ็ดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ